สวัสดีครับผมพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ เอฟ ซี โมซาวเทคที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมานำเสนออาการต่อเครื่องเสียง สาม ทางสำหรับเครื่องเสียงขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปใช้ power amp ถึง สาม ตัวนะครับ โดยใช้ power amp ตัว หนึ่ง หรือ สอง ตัวก็ได้ ถ้าเป็นตัวหนึ่งก็ใช้ sub bass ข้างซ้าย หรือว่ากลางแหลมข้างขวา แต่ว่า เทคนิคนี้มันจะต้องใช้ cross สาม ทาง ประกอบกับ สาย Y นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวเมีย สอง ตัวนะครับ แล้วก็เป็นตัวผู้ หนึ่ง ตัวสำหรับเข้า power amp นะครับ อ่าสองตัวนี้จะออกจากเสียงกลางนะครับ ออกจากเสียงกลาง หนึ่ง ออกจากเสียงแหลม หนึ่ง นะครับ เพื่อแยกใน cross นะครับ มันจะสามารถตัด cross ได้นะครับ สามารถตัด cross ได้ กลางแล้วก็แหลมนะครับแปลงเป็น สาม ทางนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูการทดสอบจริงนะครับ การทดสอบจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูโครงสร้างโครงสร้างที่ผมได้เขียนขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับ สำหรับสาย Y ที่ที่ทำขึ้นนะครับ จะต้องทำตัวเมีย สอง ออกผู้หนึ่งนะครับ ปกติถ้าเกิดเราพ่วง power เนี่ยเราจะ ผู้หนึ่งเมียสองใช่ไหมครับ เรามาดูนะครับโครงสร้างโครงสร้างของเขานะครับ อย่างนี้นะครับจะจะเห็นภาพบนนะครับ ภาพที่ไปกลางแหลมนะครับ ผมจะเอาเสียงกลางกับเสียงแหลมมาพ่วงกันนะครับ ถึงจะพ่วงกันยังไงนะครับ เมื่อต่อเข้า power แล้วเวลาเราตัดนะครับ เวลาเราตัดมันจะอ่ามันจะตัดออกนะครับ ตัดออก คือตัดกลางออกตัดแหลมออก เดี๋ยวเราจะไปดูที่การทดสอบนะครับ ซึ่งผมจะทดสอบให้ดูจาก power ตัวเดียวนะครับ จาก power ตัวเดียว ฉะนั้น ท่านท่านที่ เล่นเครื่องเสียงขนาดเล็กก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าท่านจะไม่สามารถเล่น สามทางได้นะครับ การเล่นสามทางเนี่ยจะมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ถ้าเล่นสองทางโอกาสเสี่ยงในการกลางแหลมขาดแหลมขาดก็มีเยอะเพราะว่าแหลมมันเท่ากับกลางนะครับ แต่ถ้าเราเล่นสามทางมันจะ safe มากกว่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทดสอบกันในวันนี้นะครับเราจะเห็นดอกลำโพงดอกเดียวนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ทดสอบวันนี้ก็ประกอบด้วยแท่น power หนึ่งแท่นนะครับสอง สอง channel นะครับ ตัวบนก็จะเป็น cross สามเป็น ครอส ดิจิตอลนะครับ ดี บี เอ็กซ์ สองหกศูนย์ วันนี้ผมเอา cross ดิจิตอลมาเพราะว่าผมไม่ได้เตรียม cross สามทางไว้นะครับ cross ดิจิตอลก็ทำงานหลักการเดียวกัน คือเราจะสามารถที่จะแต่งตั้งเป็น สาม ทางได้นะครับ ส่วน interface นะครับก็จะใช้ interface Behringer ตัวนี้นะครับ เป็นแทนมิกเซอร์นะครับเราจะปล่อยสัญญาณเสียงเข้ามาแล้วก็ต่อเข้า cross ดิจิตอลนะครับ อ่าแล้วก็ต่อไป power amp power amp ทางซ้ายอ่าทางซ้ายจะตั้งไว้สำหรับเป็น sub bass นะครับแต่วันนี้ผมจะไม่ทดสอบ sub bass ผมจะทดสอบแต่กลางกับแหลมให้ท่านดูนะครับเนื่องจากว่าจะใช้ตู้ PS ใบเดียวนะครับจะใช้ตู้ PS ใบเดียวจึงใช้ power ตัวเดียว เป็นข้างขวานะครับเป็นกลางแหลม เรามาดูด้านหลังนะครับอ่าอันนี้จาก interface นะครับอันนี้สายสัญญาณจากคอมพิวเตอร์นะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับ ออกจาก interface นะครับก็จะมาออกซ้ายขวาเหมือนกันนะครับก็มาเข้ามาเข้า cross นะครับอันนี้ด้านหลัง cross นะครับ อ่าหนึ่งสองนี่ผมตั้งเป็น sub bass นะครับสามสี่เป็นกลางแหลมนะครับ แล้วก็ห้าหกเป็นเสียงอ่าสามสี่เป็นกลางนะครับ ห้าหกเป็นแหลมนะครับห้าหกเป็นแหลม แล้วก็จะมาต่อเข้าอ่าที่ power amp ข้างเดียวนะครับผมจะใช้ข้างเดียว เนื่องจากจะทดลองกับตู้ใบเดียวนะครับ การทดสอบโดยใช้นี่นะครับสาย Y สาย Y นะครับอันนี้เป็นสาย Y ที่ผมอ่าที่ผมต่อขึ้นเองนะครับ นี่เป็นสาย Y ที่ต่อขึ้นเองนะครับ อ่าโดยจะอ่าใช้อ่าเสียบที่อ่า อ่าตัวที่สี่นะครับหมายเลขสี่ นะครับผมจะสอบเสียบสองตัวสุดท้ายนะครับผม อ่าเสียบก่อนเข้าก่อน นี่นะครับ สี่กับหกนะครับเดี๋ยวเราจำไว้สี่กับหกนะครับเพราะว่าจะต้องไปเปิดด้านหน้า อันนี้ก็จะมา Y ก็คือมาพ่วงกันนะครับมาพ่วงกัน มาออก ออกเส้นเดียวนะครับมาเข้าที่ power นี่นะครับ นี่นะครับ สายเส้นเดียวนะครับแล้วก็มาพ่วงกันนะครับตรงนี้ ทำเป็นสาย Y แล้วก็ อันนี้เสียงกลางอันนี้เสียงแหลมนะครับมาเข้า power มาดูว่าผลมันจะมันจะตัดขาดไหม นะครับใช้ power ข้างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันครับ ตัวบนสุดตัวบนสุดนะครับผมใช้ interface Behringer นะครับ ตัวกลางนะครับเป็น ดี บี เอ็กซ์ สองหกศูนย์นะครับ ดี บี เอ็กซ์ สองหกศูนย์ เป็น Cross Digital นะครับ ตัวล่างเป็น power สอง channel นะครับสอง channel ทดสอบกับลำโพงดอกหนึ่งนะครับดอกเดียวนะครับ เราจึงต้องใช้ ดอกเดียว สมมุติว่าครั้งนี้เป็น sub bass นะครับเราไม่ต่อนะครับเราปิดไว้เราจะเปิดเฉพาะ กลางแหลมนะครับ กลางแหลม เดี๋ยวเรามาเปิด <coughs> เปิด cross ดิจิตอลนะครับ เปิดสัญญาณ cross ดิจิตอล อ่า
ไม่ควร
เราจะตั้งไปที่ช่องช่องนี้นะครับช่องหมายเลขเก้านะครับอ่ามันจะเป็นสองคูณหก
เคยบอก
คือเราจะอ่าทดสอบที่
แล้วก็
สามทางนะครับ ทดสอบคอร์สสามทางนะครับ เมื่อกี้เราต่อไว้อ่าตัวนี้นะครับ
ก็แม่
อ่าตอนนี้อ่าตอนนี้ตอนนี้มิวไว้หมดนะครับตอนนี้เราจะเปิดแค่อ่าห้า ห้าเสียงกลางกับหกเสียงแหลมนะครับ เราต่อเป็นสามทางส่วนหนึ่ง สอง sub bass เราไม่ได้ต่อนะครับ sub bass เราไม่ได้ต่อ เพราะว่าเราใช้ลำโพงดอกนี้ ลำโพงที่ทดสอบนะครับเป็นลำโพง พี เอส นะครับลำโพง พี เอส ซึ่งมีอ่าดอกอ่าแปดแปดแปดกับดอกสิบสองนิ้วนะครับ พี เอส สิบสองนิ้วซึ่งมันพ่วงกันอยู่นะครับเราไม่ได้แยกนะครับไม่ได้แยก speakon นะครับไม่ได้แยก speakon อ่าสองดอกในพ่วงกันอยู่เพียงแต่ใช้อ่า network แยกนะครับ อ่าใช้ตัว C กันอ่ากัน low pass filter นะครับ อ่าอ่าเป็น high pass filter พูดผิดอ่านะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อย เรามาเช็คดูที่นี่ก่อนนะครับ
ปลามีก้างแกะ เกะฝาตูดปู
อ่าสาม สามทางนะครับสองคูณหกนะครับที่ channel ที่เก้านะครับมาดูที่นี่ นี่นะครับอ่าเสียงกลางนะครับอันนี้กลางอันนี้แหลมนะครับกลางใช้สามสี่นะครับอันนี้แหลมแหลมคือห้าหกนะครับเดี๋ยวกดไปดู นะครับ นี่นะครับห้าหก ห้าหกคือคือเสียงแหลมนะครับตั้ง gain อ่า gain ผมจะตั้งไว้ที่ลบลบหกเดซิเบลนะครับ อ่ามันจะ safe ตั้งความถี่ไว้ที่ลบหกเดซิเบล นะครับ นะครับ ส่วนอ่าเสียงเสียงกลางนะครับ เสียงกลาง อ่าตัวนี้นะครับความอ่า gain นะครับ gain gain อ่าเราจะตั้ง gain ไปที่ ลบหกเหมือนกันนะครับไว้ที่ลบหกเดซิเบลนะครับ อ่ามาตรฐานเสียงนะครับหน้าเวทีนะครับ อ่า ตั้งไว้ที่ อ่า ศูนย์จุดหก ลบสี่ ลบ ห้า นี่นะครับ นี่นะครับลบหกนะครับ อันนี้อ่า สี่จุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบถึง สี่จุดศูนย์ อ่าความถี่ low pass filter ของอ่าเสียงแหลมนะครับอันนี้เสียงแหลม ห้าหกนะครับเราตั้ง low pass filter ไว้ที่อ่า หมื่นเจ็ดนะครับหมื่นเจ็ดส่วนอ่าทีนี้เราจะมาลองเปิดเสียงกันนะครับ อ่า
แม่หนูว่าหนู
ตัวนี้นะครับมาดูตัวนี้นะครับดูตัวนี้ให้ชัด
แล้วหนูก็จะฉีกออก
นะครับ
ต้องระวังเสียงตาม
นี่นะครับ อ่าตอนนี้เรามิวไว้ก่อน เรามิวไว้ก่อน แล้วเราลองลองปล่อยสัญญาณเข้าก่อนนะครับ ตอนนี้ปล่อยสัญญาณมาแล้วนะครับอ่าไฟแดงขึ้นแล้วนะครับปล่อยสัญญาณมาแล้ว เรามาดูที่คอร์สนะครับอ่า เปิด power นะครับ power เปิดแล้วนะครับอ่าเปิด power แล้วก็ อ่าตัวนี้ sub bass เราไม่เปิดนะครับเราไม่ได้ต่อเราจะต่อข้างขวาข้างเดียวนะครับเราก็เปิดเปิด gain มาสักหน่อยหนึ่งนะครับ ลองปล่อยเสียงกลางดูก่อนนะครับเสียงกลาง เห็นไหมครับ เสียงกลางมาแล้ว ทีนี้เรามาดูเสียงแหลมนะครับสามทางนะครับ เห็นไหมครับเสียงแหลมอันนี้เสียงแหลมนะครับ อ่าตัดเสียงกลางนะครับตัดมิวเสียงกลาง เห็นไหมครับ เท่ากับว่าสาย Y นี้เราสามารถที่จะ Y แล้วมารวมกันที่ power แท่นเดียวนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้มันจะแตกต่างกับสองทางนะครับ เราไปดูสองทางนะครับอ่าสอง ทีนี้เราจะลองไปปรับไปที่ สองทาง ครับปรับไปที่ช่องหกดู อันนี้อันนี้สองทางนะสองทาง นะครับ ลองเลือกช่องหกดูนะครับโหลดโหลดช่องหกดูอันนี้สองทางเราไปดูอ่า อ่าเราจะมาดูเสียงที่สองทางนะครับ เห็นไหมครับเสียงสองทางนี่ จะไม่ต่างกันนะครับสองอันเนี่ยอันนี้มิวนะครับมันจะออกมันจะไม่ไม่ไม่แยกนะครับไม่แยก เห็นไหมครับ มันจะไม่แยกนะครับ อันนี้คือสองทางนะครับ อ่า ทั้งทั้งสองดอกนะครับทั้งสองดอกจะออกเหมือนกันสองดอก ครับผมสรุปแล้วนะครับสรุปแล้วนะครับอ่าแท่น power แท่นเดียวหรือสองแท่นเนี่ย เราสามารถที่จะต่อสามทางได้นะครับอ่า ต่อสามทางได้กับตู้อ่า พี เอส พี เอส สองทางซึ่งอ่ามันพ่วงกันอยู่นะครับระหว่างดอกกลางกับดอกแหลมนะครับ เพียงแต่ว่าเราใช้คอสเป็นตัวบังคับนะครับอ่าที่ผมทดสอบให้ดูเป็นคอสดิจิตอลเนื่องจากว่าคอสอนาล็อกผมมีแค่สองทางนะครับวันนี้นะครับก็เลยไม่ได้ใช้คอสอนาล็อกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันจะใช้เทคนิคเดียวกันนะครับ ใช้เทคนิคเดียวกันก็คือเอาเสียงกลางกับเสียงแหลมมารวมกันนะครับไปเข้า power เท่านั้นท่านก็ จะลดปริมาณ power ลงแท่นหนึ่งแล้วก็ในการ save ดอกกลางดอกแหลมเนี่ยมันอยู่ที่การตั้งความถี่แล้วก็ตั้ง gain นะครับที่ออกจาก cross นะครับ เน้นนะครับเป็นการตั้ง gain ที่ออกจาก cross นะครับ เป็นจุดสำคัญนะครับก็คือถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับเมื่อเมื่อตัดตัดกลางนะครับก็ออกจะออกแต่แหลมตัดแหลมก็จะออกจากกลางแต่กลางนะครับมันก็ จะแตกต่างกับการเล่นสองทางนะครับซึ่งการปรุงเสียงนี่จะได้ smooth กว่าบางทีถ้าเล่นสองทางกลางแหลมมันเท่ากันเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ ปรุงเสียงกลางให้มันเพิ่มขึ้นหรือว่า ปรับเสียงแหลมให้มันลดลงอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็ทริคสั้นๆนะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
อืม